ลองดู อ่านดู
ตั้งหา
อ่านดีๆอ่ะลองอ่านนี่ดูสิ
กะ
นี่นี่อ่านนี่
พวง
นี่เอาเอาข้างบนเลยเอาอ่านว่าอะไร
รู้จักคำใน
หืม
รู้จักคำนำเลือก
อืม อ่านดูสิ
คอ ผูก ล้าง
หืมสะกด
ย่า
อ่านดู สะกดดู
ก็รู้แค่นั้น
อ่านดิ สะกดดูสิ รอ
รออานอลาง
ลาน
ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดือ
กะอะไรนะ
กะดึ
ดอ สะกดสิ
รออึดึ
ดออึดึดึงอ
ดึงกระดึง
อืม
กระพวง
กะ พอรออัวนอ
ครัว
พอรออัวพรัว พรัวนอ
พัว
พรวนกะพวน
พวง พวน กะดึงกะพวน
อืม ดูอันนี้
ที่และแต่มา
หืม
ที่และแต่ตาม หาย ดัง อยู่เวลา ทันที ป้องแป้งกุ้งกิ้ง
ปอโอหืม
ป้องแป้งกุ้ง
ป้องแป้งอะไรสระอะไรน่ะ ปอ
ปก
ปอ ดู สะกด ปอโอโปโปกอโปกโปกไม่ตี
โป๊กแป๊ก
โป๊ก ปอเอเปเปกอเปกไม่ตี
เป๊ก
เป๊กโป๊กเป๊ก
โป๊กแป๊ก กุ้งกิ้ง
กออุ กอรออุ กรุกรุงอกรุงไม่จักตวา กรุง
จิ๋ง
อืม อ่านใหม่สิ ทันที
อี
อ่านว่าอะไรเนี่ย
ไม่อ่านแล้วดีกว่า
เพิ่งสะกดไปเมื่อกี้นี่ อ่านก่อน สะกดดิ
โอ้
เพิ่งสะกดไปเร็วๆ สะกดก่อนพี่โยก พี่ใบโยก
ไม่ส
อืมอ่ะ
กด
อืม อ่ะ